สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แฟนแมนยูเฮ Breaking News สื่อยานะครับ ออกประโคมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นกุนซือคนใหม่ ใกล้อย่างเป็นทางการแล้ว อี เอส พี เอ็น Sport ครับสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ประโคมข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ประกาศแต่งตั้งให้เอริกเทนฮากรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วหลังได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ สืบเนื่องมาจากกุนซือชาวฮอลแลนด์ในวัย ห้าสิบสอง ปีเข้ามาสัมภาษณ์งานกับปีศาจแดงเมื่อเดือนก่อนส่งผลให้เขากระโดดขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคุมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากราล์ฟ รังนิกแม้ว่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกจะมีตัวเลือกอยู่ในโผหลายรายทั้งมาริโชโปเปชโนของปารีสแซงต์แชร์แมงลุยเอนริเก้เทนเนอร์ทีมชาติสเปนและจูเลนโลเปเตกีสโมสรเซบียา ขณะที่โทมัสทูเกลของเชลซีและยูเลียนนาเกลสมันของไบเยิร์นมิวนิกปฏิเสธข่าวดังกล่าวไปก่อนหน้านั้นแล้วพร้อมยืนยันว่าต้องการรับใช้สโมสรต่อไป กระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ หก เมษายน อี เอส พี เอ็น Sport ระบุว่าได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวทั้งในประเทศอังกฤษและประเทศฮอลแลนด์ได้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงปรงใจที่จะฝากอนาคตไว้กับเทนฮากอย่างแน่นอนแล้วในขณะที่อดีตกุนซือของทีมอูเทร็กซ์ก็พร้อมอลาอาจักซ์มารับงานกับโรงละครแห่งความฝันเช่นเดียวกันเนื่องจากกระหายลิ้มลองความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างแดนแล้วตัวเขาไปเรียนภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วตอนนี้แข็งโป๊กภาษา ต่อการสรรหากุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอห์นเมอร์ทัพผู้อำนวยการฟุตบอลและดาร์เรนเฟเชอร์ผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรซึ่งรับผิดชอบภาระชิ้นนี้ก็ได้แจ้งต่อริชาร์ด อาโน ซี อี โอ และโจเอล เกลเซอร์ประธานร่วมไปแล้วนะครับว่าเทนฮากเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขาและเชื่อว่าจะมีการตัดสินใจกันขั้นตอนสุดท้ายก่อนแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในอีกไม่นานนี้โดยสื่อคาดการณ์กันว่าจะเป็นสิ้นเดือนเมษายนนี้กระนั้นก็ดีนะครับแม้ผู้บริหารบางรายของปีศาจแดงจะเสนอว่าสโมสรควรพิจารณาแต่งตั้งโปเปชโนมากกว่าแต่ อี เอส พี เอ็น Sport ระบุว่าแหล่งข่าวได้ยืนยันว่าอาโนกับเกลเซอร์นั้นเห็นพ้องต้องกันว่าเทนฮากมีความเหมาะสมที่สุดที่จะรับงานสืบทอดตำแหน่งรังนิกซึ่งเข้ามาคุมทีมแบบชั่วคราวตั้งแต่เดือนธันวาคม อี เอส พี เอ็น นะครับเปิดเผยว่าตั้งแต่แมนเชสเตอร์ปลดโอเลกุนนาร์โซชา ออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนพวกเขาก็เล็งไปที่เทนฮากและโปเปชิโนทั้งสองรายตั้งแต่ต้นโดยแรกทีเดียวกุนซือชาวอาร์เจนตินาในวัย ห้าสิบ ปีมีภาษีเหนือกว่าเทนฮากและเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะกลับมารับงานในเมืองผู้ดีด้วยเนื่องจากไม่มีความสุขเท่าที่ควรในการคุมทัพทีมดังแห่งเมืองน้ำหอมแต่ก็นั้นก็ดีนะครับด้วยเหตุที่อดีตผู้จัดการทีมสเปอร์ประสบความล้มเหลวพาเปเชแพ้เรอัลมาดริดตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งๆที่มีโอกาสเข้าสูงกว่าลิบลิ่วนะครับปีศาจแดงจึงเริ่มมองว่าพอสอาจพาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ไม่ได้และมั่นใจว่าเทนฮากซึ่งมีผลงานที่ดีกับอาแจกน่าจะเหมาะสมมากกว่ากับสโมสรแมนยูและที่สำคัญครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควักกระเป๋าสูงถึง สิบห้า ล้านปอนด์ราว หก ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทหากคิดดึงโปเปชิโนมาจากเปเชซึ่งผิดกับตังเทนฮากและที่สำคัญที่สุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องควักกระเป๋าสูงถึง สิบห้า ล้านปอนด์ราว หกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทหากคิดดึงโปเปชิโนมาจากเปเชซึ่งผิดกับทางเทนฮากซึ่งปีศาจแดงสามารถจ่ายเงินเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์ราว เจ็ดสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นก็สามารถฉุดเขามาจากทีมดังแห่งแดนกลางลมได้แล้วสุดท้ายแล้ว อี เอส พี เอ็น ก็อ้างตามแหล่งข่าวอีกว่าเลเน่เมลลินสตีนอดีตโค้ชปีศาจแดงซึ่งเคยช่วยงานทัสเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม เป็นตัวเต็งอยู่ในข่ายพิจารณาว่าจะได้ทำหน้าที่เป็นมือขวาของเทนฮากในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสื่อสำนักข่าวดังกล่าวยังเปิดเผยว่ากำลังติดต่อไปหาแมนเชสเตอร์เพื่อสอบถามถึงข้อเท็จจริง และเป็นแฟนแมนยูล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรอยากได้หรือเปล่าเทนฮากตอนนี้ใกล้เป็นความจริงแล้วนะครับ แสงสว่างแห่งอนาคตเทนฮากล็อกเป้าแข้งแรกหากคุมทีมแมนยูโดนใจแฟนผีสื่อผู้ดีตีข่าวนะครับเอริกเทนฮากกุนซือเนื้อหอมวางแผนแห่งอนาคตเอาไว้แล้วโดยหากเข้ามารับตำแหน่งคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดการเสริมทัพในทันทีโดยอยากได้รูเบนเนเวสมิดฟิลด์เชิงสูงของวูล์ฟแฮมป์ตันมาเสริมแกร่ง เชื่อนี่คือนักเตะที่สร้างความสดใสให้กับปีศาจแดงอย่างแท้จริง เอริกเทนฮากนะครับเทรนเนอร์ชาวฮอลแลนด์ล็อกเป้านักเตะคนแรกที่จะดึงมาเสริมทัพถ้าหากได้รับการเข้ามากุมเงียนไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการเปิดเผยของเดอะซันสื่อในเกาะอังกฤษ โดยนายาของอาจักอัมสเตอร์ดัมก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะได้นั่งเก้าอี้ร้อนประจำถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและจากที่โปรเจกต์ของเขาโดนใจบอร์ดบริหารนับตั้งแต่ที่เข้ามาให้สัมภาษณ์งานเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ สำหรับหนึ่งในแผนงานที่เทนฮากต้องการนำมาทันทีนั่นก็คือการเสริมทัพเพื่อทำให้เรดเดวิลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งซึ่งนักเตะรายแรกที่เขาอยากได้มาร่วมทัพนั่นก็คือลูเบนเนเวสมิดฟิลด์ฟอร์มฮอตจากวูฟแฮมตันวันเดอร์ เทนฮากนะครับชื่นชอบผลงานของกองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้เป็นอย่างมากมานานหลายปีแล้วและอยากนำเข้ามาเล่นในถิ่นโรงละครแห่งความฝันเนื่องจากศักยภาพของเขาช่วยสร้างสรรค์เกมลุกและทำให้แผงมิดฟิลด์แมนยูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จากรายงานระบุอดีตผู้ช่วยกุนซือบาเยิร์นมิวนิกเฝ้าติดตามผลงานของเนเวสมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งที่ตอนเล่นให้กับ เอฟ ซี ปอร์โตและเชื่อกันว่านี่เป็นการสัญญาที่สำคัญมากที่จะทำให้ปีศาจแดงมีอนาคตที่สดใสนะครับ ตอนนี้เนเวสนะครับซึ่งย้ายจากปอร์โตมาเล่นกับวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งซัดไปแล้ว สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้โดยเขาเป็นนักเตะที่มีจังหวะการผ่านบอลที่ยับยนและมีวิสัยทัศน์ในการเล่นซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับการช่วยพัฒนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จบข่าวออสเตรียโต้ไม่ได้ทาบรังนิกคุมทีมชาติ เคลียร์ชัด สมาคมฟุตบอลออสเตรียรุดโต้ข่าวแล้วนะครับหลังจากสื่อของประเทศเปิดเผยว่าราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมกัปตันทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการทาบทามให้มารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติคนใหม่ ออสเตรียนะครับกำลังมองหาโค้ชคนใหม่หลังปลดฟรังสโคโฟดาออกไปเมื่อช่วงต้นเดือนเนื่องจากคุมทีมแพ้เวลในรอบรองชนะเลิศเพลย์ออฟฟุตบอลโลกเมื่อเดือนก่อนต่อกรณีดังกล่าวสื่อของออสเตรียรายงานเมื่อวันที่ หก เมษายนว่าราล์ฟ รังนิกมีแววอำลาตำแหน่งที่ปรึกษาของแมนยูหลังลุกจากเก้าอี้กุนซือไปแสดงในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากปีเตอร์ช็อกสเทลผู้อำนวยการกีฬาของสมาคมฟุตบอลออสเตรียเตรียมบินมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เมื่อวันจันทร์เพื่อถกกับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันในวัย หกสิบสาม ปีอย่างไรก็ตามนะครับหลังมีข่าวแพร่สะพัดออกไปล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลออสเตรียก็ได้ตอบโต้ข่าวดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์ว่าไม่เป็นความจริงเราขอชี้แจงเพื่อความกระจ่างว่าไม่มีการพบกันระหว่างปีเตอร์ช็อกเทลผู้อำนวยการกีฬาของสมาคมฟุตบอลออสเตรียกับราล์ฟ รังนิกโค้ชทีมแมนยูฉะนั้นไม่มีแน่นอนที่จะมาคุมทีมออสเตรีย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับแล้วแฟนๆนะครับชอบหรือเปล่าเอริกเทนฮากนะครับน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะมาคุมทีมไปแสดงเพราะหลายสำนักนะครับเป็นสื่อใหญ่ๆเนี่ยรายงานเป็นเสียงเดียวกันนะครับชอบหรือเปล่าครับสำหรับเอริกเทนฮากก็แผนงานของเจ้าตัวนะครับคือวางไว้ ห้า ปีให้กับแมนเชสเตอร์เพื่อขึ้นมาสู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับเขาวางแผนกันไว้ถึง ห้า ปีนะฮะ